สวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่ๆนะเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก่อนหวยออกหนึ่งวัน <laughs> พรุ่งนี้เราจะรวย <laughs> โอ้โห ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ห้าโมงเย็นครับผม แล้วเราจะได้ไปส่ง โตโยต้าวิช นะครับ อ่า ที่ไหนที่สายสายใต้สี่ นะครับ เอ้ย สายใต้สี่ที่ไหนวะ สายใต้ สายใหม่ สายใต้ใหม่ อ่า สายใต้สองหรือเปล่า นะครับ แถวตลิ่งชันนะครับ เพราะพี่ณะ พี่ณะมาจากหัวหินนะครับ โทรมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เข้ามาดูรถเซ็นไฟแนนซ์เลย อนุมัติผ่านเลยครับผม <laughs> เส้นยาแดงผ่าผ่าแปดมาก เพราะพี่ณะกำลังกำลังเดินทางจะกลับอ่ะกำลังจะไปขึ้นรถกลับอ่ะนะครับ ทีแรกก็ขอให้ผลไฟแนนซ์ออก คือออกประมาณสี่โมงแต่ late ไปเกือบห้าโมงนะครับ เดี๋ยวพี่ณะจะตกรถ ไม่รู้ว่ามันจะออกทันในวันนี้หรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็ออกทันนะครับ ออกประมาณห้าโมงเย็น ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะครับ กว่าจะเดินทางไปประมาณชั่วโมงนึง คือตอนนี้รถติดมาก แต่พยายามจะขับไปให้ถึงพี่พี่ณะเร็วที่สุดนะครับ นี่แล้วก็อัปเดตนะครับ อีกสามคัน ขายไปแล้วนะครับ มี Honda City เดี๋ยวขึ้นภาพให้ Honda City Honda City หนึ่งจุดห้า ไอ ดี เอส ไอ รุ่นท็อป สีทอง ปี สองพันสาม นะครับ รถของคุณแม่ของพี่แบงค์นั่นเองนะครับ ขายไปแล้วครับเงินสดนะครับ คันที่สองนะฮะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส สองพันสิบเอ็ด สีเทา ขายไปเช่นเดียวกันเงินสดนะครับ อัปเดตนะครับ ขายไปแล้ว แล้วก็เอ่อ อีกคันหนึ่งก็คืออะไรนะ Mazda Mazda สอง Mazda Mas Mazda สอง สีแดง ขายไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดสาม High สองพันสิบหก สีแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ขายไปแล้วเงินสดเช่นเดียวกัน วันเดียวนะครับ สามคันเงินสดหมด โอนเล่มให้เรียบร้อยหมดนะครับ ถ้าใครจะซื้อเงินสด พยายามซื้อช่วงเช้าก็ดี ช่วงเที่ยงก็ได้ได้นะครับ แต่ถ้าช่วงบ่ายเนี่ย ขนส่งเขาจะเริ่มปิดปิดประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ไม่สามารถโอนได้นะครับ ถ้าพี่ๆจะไปโอนเองก็ได้นะครับ ถือเล่มไปโอนเองก็ได้เลย แต่ถ้าอยากให้โอนให้เนี่ย แนะนำให้มาซื้อช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงๆนะครับ ก่อนบ่ายสองโมงอ่ะ นะฮะจะได้ไปโอนเล่มให้ทันนะครับ ถ้าอยากให้โอนเล่มให้นะครับ อ่าถ้าเป็นกรณีเงินสดนะครับ ส่วนถ้าใครที่จัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์อ่านิดนึงนะครับ ก็ รบกวนโทรนะครับ โทร เช็คนะครับ เช็ครถก่อน รถว่างไหมติดจองหรือเปล่า มีใครซื้อหรือยัง ถ้าว่างนะครับ ต่อไปก็คือ เครดิตนะครับ ในเรื่องของผู้ซื้อเครดิตเป็นยังไงซื้อได้ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์อะไรยังไงเนาะ มีเงินดาวน์ประมาณ สองสามหมื่นออกได้ไหมนะครับ ต้องเช็คเครดิตกันก่อน ถ้าเครดิตออกได้ปุ๊บนะครับ โทรนัดนะครับ เพื่อเข้ามาดูรถนะครับ นัดวันเวลา นะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารมาด้วยนะครับ จะดีมากนะครับ ถ้าเตรียมมาด้วยเหมือนพี่นาเนี่ยนะครับมีการโทรนัดปุ๊บนะครับทางเราเนี่ยนะครับก็จะเตรียมไฟแนนซ์ให้พร้อมเซ็นเลยก็ดูรถจบปุ๊บอุ๊ยโอเค จองเซ็นไฟแนนซ์เลยนะครับไฟแนนซ์ก็จะมารอเซ็นเลย นะฮะไฟแนนซ์ก็จะรอเซ็นเลยเอกสารครบปุ๊บทุกอย่างแป๊บเดียวผ่านอย่างวันนี้เร็วมากถ้าเร็วกว่านี้จะดีมากนะครับ <laughs> เซ็นประมาณช่วงบ่ายอะนะครับสี่ห้าห้าโมงเย็นออกแล้วนะครับอันนี้คือกรณีเอกสารครบแล้วก็เครดิตดีนะครับแป๊บเดียววันเดียวรู้ผล นะอย่างช้าก็สองสามวันอะไรอย่างเงี้ยอย่างช้านะสองวันสามวันแล้วแต่เครดิตของผู้ซื้อนะครับแล้วก็เอกสารที่ส่งมาด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่นัดเช่นเข้ามาดูเลยนะครับ บางทีจะไม่มีใครอยู่ร้านนะครับอ่าพี่แบงค์อาจจะไปข้างนอกนะครับไปรับลูกไปดูรถนะพี่แอนอาจจะไปขนส่งนะครับ อ่าไปโอนเล่มอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีใครอยู่นะครับแต่ถ้านัดกันเนี่ยเรียบร้อยอย่างพี่ณะเนี่ยมาจากหัวหินนะ ครับเดินทางมาไกลมากที่แรกจะให้อยู่รอผลแล้วก็รับรถขับกลับเลยแต่เดี๋ยวกลัวพี่ณะกลัวผลจะไม่ออกทันไง นะมันก็ใกล้จะห้าโมงแล้วนะสี่โมงกว่าผลยังไม่ออกนะครับแล้วพี่ณะเขาจะต้องเดินทางไปหัวหินนะนะต้องไปขึ้นรถสายใต้อะนะก็เลยให้พี่ณะขึ้นไปก่อนไปก่อนนะครับแต่ผลออกพอดีก็เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขับตามไปส่งอย่างที่บอกไปเนาะจะเข้ามาดูรถรบกวนโทรนัดนะครับโทรเช็คด้วยนะครับเช็ครถเช็คร้านด้วยว่างหรือเปล่ามีใครอยู่ไหม นะครับ ซื้อเงินสดก็จะได้ล้างรถพร้อมส่งมอบนะครับจัดไฟแนนซ์ก็จะได้เช็คทางไฟแนนซ์ให้นะครับว่าเขามีคิวเซ็นไฟแนนซ์ไหมทางไฟแนนซ์ก็จะได้วางแผนการทำงานได้ถูกนะครับว่า มีเซ็นเคสนี้ตรงนี้นะประมาณสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยเขาได้วางแผนการทำงานได้ถูกนะครับ อย่างอีซูซุเมื่อกี้พี่พี่อะไรนะพี่มืดพี่มืดโทรมานะครับจากกรุงเทพเดี๋ยวมาดูกันถ้าพี่มาดูเนี่ยถูกใจแน่นอน confirm นะครับ รถกระบะเหลือสองคันนะครับใครที่อยาก turn นะครับก็สามารถมีรถคันเก่าเนี่ยเอามา turn ได้นะครับ นี่มาด้าสามสีแดงไปแล้วเอ้ยมาด้าสองสีแดงไปแล้วก็มา turn มาด้าสามก็ได้นะครับมาขับมาด้าสามก็ขยับขึ้นมาราคาก็ใกล้เคียงกันนะคันนี้ก็ราคาเบากว่าปีสองพันสิบหกนะมาด้าสองปีสองพันสิบหกนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาด้าสาม ปีสองพันสิบประมาณสิบสามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสิบสาม สิบสี่ นะครับบางทีก็ลืมพี่เอแต่ถ้าใครที่พลาดซิตี้ สีเทาสองพันสิบเอ็ดมานี่เลยนะครับ ซิตี้สองพันเก้าตัวนี้ได้เลยนะ เสาร์ที่นี้เข้ามาชมรถได้เลยนะครับ อ่าหรือว่าไม่ไม่เจอใครนี่จะเจอน้อง นะครับ น้องเฝ้าร้านก็บอกว่าดูจาก YouTube มานะครับดูจากคุณกิตมาดูจากน้องกิตมานะดูจากเพจรถบ้านรถสวย สี่ จี มานะครับ ถ้าไม่เจอผมนะก็บอกน้องได้เลย นะครับบอกว่าดูจากดู YouTube มานะดูจาก Facebook มาน้องผู้ชายน้องผู้หญิงอยู่กันนะครับ แต่ให้ดีโทรก่อนพี่เอ้ย อ่าอย่างตะเกียะนะครับ มีพี่เขาเพิ่งเห็นคลิปนะครับ เพราะว่าเพิ่งลง อ่าซิตี้สองพันสามไปเนาะ นะครับ เพิ่ง rerun ไปเพื่อกระตุ้นยอดนะครับ อย่างตะเกียะพี่พี่อะไรนะ พี่อ้าโทรมานะ <laughs> พี่อ้า พี่อ้าโอ้ยเสียดายจังนะ ไปไวจังเลย สวยมากสวยจริงๆนะ เพิ่งเห็นเสียดายผมก็เสียดายพี่ ผมอยากให้เห็น ผมอยากให้พี่เห็นเร็วๆอะนะครับ <laughs> พี่เขาไปก่อนหน้านั้นพี่เขาไปเจอสองพันห้าก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอสองพันสามทีหลังไม่ทันแล้ว เป็นหน้าฝนที่มันครึ้มมืดครึ้มเฉยๆฝนไม่ค่อยตกนะครับ สายฟ้าครึ้มดีดีนะครับ ไม่ตกสักแอะ นะแต่ก็ดีแล้วแหละนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็ว่างๆก็ลองเข้ามาชมได้ผ่านไปผ่านมาร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่ง นะครับลองแวะเข้ามาชมได้ นี่อ่ามิตซูบิชิแอคทาร์นะครับ อีโคคาร์ ตอนนี้ถ่ายประมาณเกือบ หกโมงแล้วมั้ง เดี๋ยวรีบไปส่งก่อนนะครับกำลังเตรียมเอกสารนิดนึง แล้วก็ Honda City ซี เอ็น จี ถ้าใครอยากสายประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันก็จัดคันนี้ไปนะครับสองพันสิบสี่ นะ แล้วก็มี Toyota Sienna ใครพลาด Toyota Wish มานี่เลยมา Sienna เลยถ้าเป็นสายฝั่งของครอบครัวของ Toyota นะครับ มาคันนี้เลยพี่เอ๋ย หรือถ้าเป็นสาวกของ Honda นี่ มาจัด Honda Freed อารมณ์เดียวกันรุ่นท็อปนะครับประตูไฟฟ้าสไลด์ทั้งคู่นะครับ สไลด์ไฟฟ้าทั้งสองบานทั้งคู่ รุ่นท็อปทั้งคู่ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ นะ rare item นะครับ Honda Honda Freed แล้วก็มี Civic Civic เหลือคันเดียวเหลือ Civic เอฟ ซี พี่ดูรถติดแค่ไหน <laughs> พี่เอ้ย แต่ยังไงผมก็ต้องไปนะครับให้ส่งให้พี่นะ นะไม่งั้นพรุ่งนี้ผมไปส่งหัวหินนะ <laughs> ไปได้หมดครับนะครับเต็มที่นะครับน้องขิดไปส่งสกลนครก็ไปมาแล้วอะคิดถึงพี่อะไรนะผมจำไม่ได้ต้องขอโทษทีแต่ผมจำหน้าได้หมด นะครับชื่อคือจำไม่ค่อยได้นะความจำผมสั้นมากนะครับ จำได้หมดมาไกลโอ้โหมีแทบทุกจังหวัดพี่ นะครับนี่ Civic เหลือ เอฟ ซี นะครับสองพันสิบเจ็ดลองมาดูรถได้นะครับรถสวย เอฟ บี ติดจองแล้วพี่นก พี่นกนี่ของจริง นี่เห็นไหมพี่นกพี่น้าเนี่ยของจริงผมบอกเลยโทรปุ๊บมาดูรถปั๊บ นี่พี่นกนี่ก็คือมาดูรถโอ้รถสวยถูกใจจองเซ็นไฟแนนซ์เลยเหมือนกัน นะครับรอผลนิดนึงนะครับวันสองวันนี้ก็รู้ผลละนะครับสำหรับ Civic เอฟ บี Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก นะหกสูบนั่นเองนะครับ สุดยอดแห่งความแรงนุ่มเงียบ ผมกำลังปวดหัวว่าผมจะกลับรถยังไงตอนนี้ รถมันติดอยู่หน้าร้านเนี่ยติดหนัก นะ Fortuner ผมต้องไปกลับไกลอะกลับที่โลตัสนู่นน่ะ <laughs> นี่ยืนหนึ่งครับสำหรับ Toyota Fortuner รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมถล่มทลาย ไม่รู้ ชอบอะไรกัน นะครับ ทั่วบ้านทั่วเมืองพี่ไปดูเหอะ ราคาไม่ถูกๆนะ Fortuner <laughs> เนี่ยเนี่ยตั้งแต่รุ่นเก่าอ่ะ มีคนขับเนี่ย Fortuner เนี่ย นะสวยนะครับนู่นไปนู่นก็รุ่นเก่านู่นจะรอยูเทิร์นนี่ก็รุ่นเก่านะ มีแต่ Fortuner ไปดูเหอะท้องถนนเนี่ย นะครับนี่ Accord ใครพลาด Civic หรือ อยากขยับมาเป็นรุ่นพี่รุ่นท็อป สุดอย่าง Honda Accord นะ Sunroof ก็ได้นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังก์ชัน ออปชั่นจัดเต็มพี่เอ้ยรถสวยมากนะครับ รุ่นท็อป รุ่นพี่ เรือธง ออปชั่นล้นๆ สุดจัดมาชมรถได้เลยนะครับ รถสวย นะ คอนเฟิร์ม รับเทิร์นรถคันเก่าด้วย หรือจะเป็น Toyota Camry เอ้ย Toyota Camry ผมชอบเรียกแคม ผมชอบแคม <laughs> Toyota Camry แคมก็ได้นะครับ คนไทยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ โตโยต้า Camry ผมพยายามเรียกให้เป็นสากล ครับนี่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี ของ Energy Reform แบรนด์ชั้นนำ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบเบาะหนังสวยๆ ทูโทนสีครีมกับสีดำ เป็นสไตล์ เอกลักษณ์เฉพาะตัวคันใหญ่ ไฟกระพริบจัดไฟแนนซ์ได้ตกค่างวดอยู่ สี่แปดแปดแปด นะครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ถ้าชอบ Mazda สอง ก็มาคันนี้เลยมีอีกหนึ่งคันก็คือปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆเลย ราคาเบาอ่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้นะครับ ผ่อนก็ประมาณ สี่พันหกร้อย มั้งประมาณนี้ นะครับ โอเค ใช่แล้วผ่อน สี่พันหกร้อยยี่สิบ หรือจะมา Honda City ก็ได้ ใครที่พลาดรถของคุณแม่พี่แบงค์ ผมบอกแล้ว พลาดแล้วพลาดเลย นะ ไม่ได้มีมาขายบ่อยๆนะ แล้วสวยสวยจัดนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันห้า นะ เป็นเครื่อง วีเทค เกรดรุ่นตัว E หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเบาๆ ผ่อนสบายสบายสบาย สามพันห้าร้อย ยี่สิบ บาท ประมาณนั้นอ่ะ ผ่อนถูกมาก หรือจะมาคันนี้ก็ได้นะครับ Toyota Vios นะครับ สุดสวยสวยสุดๆ ปี สองพันสิบ นะ ราคาอยู่ สอง สอง กลางๆ นะครับ สองสามเก้า ประมาณนี้ นะฮะ นี่ กับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพร้อมล้อสวยๆ นะฮะ ผ่อน ห้าพัน หน่อยๆมั้ง ผมก็ไม่ไม่ได้ใส่แว่นนะตอนเนี้ย ห้าพันสองร้อยสี่ บาท นะครับ พรุ่งนี้ถูกเลขก็มาซื้อเงินสดเลยพี่เอ้ย <laughs> พรุ่งนี้วันแห่งความหวังของผมนะ ผมบอกก่อน ผมจะรอลุ้นหวยนะพี่นะ แต่ถ้าใครจะซื้อเงินสดเนี่ย ผมก็จะรีบมาส่งมอบเหมือนกัน <laughs> นะฮะ นี่ สวยไหม คันนี้ City สายซิ่ง ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นของ ฟรี นะ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ กรณีจัดไฟแนนซ์ ซื้อเงินสดก็ไม่มีแวตนะครับ ฟรีให้หมด นะ ส่วนคันนั้นเป็น มาร์ท นิสสันมาร์ทเข้าใหม่ นะครับ เดี๋ยวรอชมแล้วกัน ผมก็ยังไม่มีข้อมูล รถเพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้า สีบรอนซ์เงิน สวยๆ นี่ นิสสันอัลเมร่านะครับ คันนี้ก็ราคาเบาผ่อนสบายนะครับ ดูก่อน ไม่ใส่แว่นมาพี่เอ้ย หนึ่งเก้าเก้าผ่อนสี่พันสอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนสี่พันสอง นี่ พรุ่งนี้วันศุกร์ขอให้มีความสุข ขอให้มีโชคดี นะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ โดยเฉพาะผมนี่แหละ <laughs> นี่สวยๆเลย วันศุกร์พรุ่งนี้ใครสะดวกใครว่างก็มาชมรถได้ ถ้าใครพลาดคันนี้ไปเอาคันนู้น ใครพลาดคันนู้นมาเอาคันนี้ กรณีเป็นครอบครัวของนิสสันนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนเดินทางรบกวนโทรนะครับ โทรเช็ค รถนิดนึงนะครับ ยังเห็น เอ้ย ผมเพิ่งดูคลิปนะ เอ้า ติดจองแล้วเหรอ อะไรเงี้ย จะได้ไม่เสียเวลา สมมติพี่ณะไม่โทรเงี้ย มาปุ๊บ เอารถติดจองมาจากหัวหินเงี้ย นะครับ เดินทางไกลนะครับ มีค่าใช้จ่าย นะครับ อ่า เสียเวลาอีกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ฉะนั้นรบกวนโทรเช็คก่อน รถว่างไหม เหมือนพี่ณะ พี่ณะพี่นกอะสุดยอดนะครับ โทรปุ๊บ นัดปั๊บ มาดูรถเลย นะครับ นี่ทางเราก็เตรียมไฟแนนซ์ไว้ให้เลย บางทีต้องกรณีที่จัดไฟแนนซ์นะครับ ต้องเช็คก่อนว่าเครดิตของผู้ซื้อเนี่ยเหมาะกับไฟแนนซ์ไหนนะครับ เช่น ไฟแนนซ์ที่หนึ่งนะครับ อาจจะไม่ผ่านแต่ไฟแนนซ์สองเอ้ย รับนะ ผ่านอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะครับ กรณีไม่เหมือนกัน อ่า ต้องเช็คเครดิตของผู้ซื้อนะว่าเหมาะกับไฟแนนซ์นั้นๆ ไฟแนนซ์ไหนๆที่มันเหมาะแล้วก็ผ่านง่ายที่สุด บางไฟแนนซ์ เงื่อนไขเยอะ บางไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายอะไรเงี้ย บางไฟแนนซ์ก็ไม่รับ ติดเครดิตแบบนี้ก็ไม่รับ แต่อีกไฟแนนซ์หนึ่งรับอย่างเงี้ย นะครับ อ่า จากนั้นมาดูรถปุ๊บนะครับ ไฟแนนซ์ก็มารอเซ็นเลย พี่โอเค ตกลงเซ็นไฟแนนซ์เลยนะครับ อย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่นัดนั่งรอไฟแนนซ์นะไม่รู้ว่าไฟแนนซ์จะว่างหรือเปล่าเนี่ยต้องเช็คอีก อ่าอาจจะต้องได้กลับบ้านก่อนนะครับเพราะวันนั้นไฟแนนซ์อาจจะไม่ว่างอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีการนัดกันเนี่ยไฟแนนซ์เขาจะเคลียร์งานแล้วก็ จัดตารางการทำงานได้ถูกกรณีถ้าไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นที่บ้านไม่ได้อีกพี่ก็ต้องลำบากมาเซ็นที่ร้านอีกอะก็ต้องเสียค่าเดินทางเสียเวลามาอีกอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีการเตรียมเอกสารมาด้วยเนี่ยดูรถปุ๊บจบปั๊บนะครับโอเครอรับรถได้เลยจะมารับเองก็ได้หรือให้ไปส่งที่บ้านก็ได้ได้หมด นะฮะ อันนี้คือคุยคุยแบบ ทั่วไปนะพี่เนาะ นะครับคุยระหว่างรอเอกสารนะครับเดี๋ยวขับ ไปส่งพี่ณะนะครับ ขอขออนุญาตพี่ณะนะตอนนี้ก็คือเป๋าตังไม่ทันแล้วแหละมันหมดแล้ว นะครับพี่ต้องไปหา ตามแผงแล้วแหละนะครับหนึ่งสามห้าหก พรุ่งนี้มาไหมแต่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดคลิปทันไหมวันนี้แต่พรุ่งนี้ทันแน่นอนก่อนบ่ายสามโมงนะครับแต่ถ้าเป็นวันนี้วันที่สิบห้าไม่น่าทันผมจะตัดคลิปน่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเพราะน่าจะไปกลับเนี่ยกลับมาก็น่าจะสองสามทุ่มแล้วแหละหนึ่งสามห้าหกจัดไปนะครับพรุ่งนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้พี่ณะเฮงเฮงร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะ โอเคผมต้องเดินทางแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนโทเวนะฮะขึ้นมาอย่างด่วนๆนะฮะ รีบไปส่งให้พี่นะ <laughs> เดี๋ยวรอนานทานข้าวรอเลยนะพี่นะ เดี๋ยวอีกประมาณสี่สิบกิโลไม่ใช่สี่สิบกิโลสามสิบห้ากิโลสี่สิบนาทีถึงแล้วครับแป๊บเดียวพี่ นะ บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นจนหนาวอ่ะ นะเย็นจนต้องเบาอ่ะคันนี้หนาวมาก อัตราเร่งดีมากเครื่อง สองพัน เนี่ยบอกเลยโอ้โห ชอบแน่นอน แต่ที่แน่แอร์เย็นเกินเย็นจนต้องร้องขอชีวิตแน่นอนนะพี่นะ <laughs> ขับกลับหัวหินรู้เลยหนาวนี่เปิดยี่สิบเจ็ดเองนะเนี่ย นะ นะจนต้องเบาอ่ะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรีบขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวพี่นะเขารอนานนะครับ เรียบร้อยครับส่งให้พี่นะโอ้โหแบบซูเปอร์ สี่ จี นะฮะ <laughs> ส่งกันข้างทางเลยตะกี้ออกมาหกโมงถึงนี่ประมาณหกโมงสี่สิบ ไม่นานครับพอหลุดจากที่เต็นท์เนี่ยที่เต็นท์ก็ รถติดนิดนึงแต่พอได้ขึ้นทางด่วนนะแป๊บเดียวนะครับ แอร์เย็นครับ confirm นะพี่นาได้ขับถูกใจแน่นอน นะ <laughs> แล้วเฮงๆร่ำรวยครับพี่นะถูกหวยพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> นี่เรียบร้อยครับผมบ๊ายบายขอบพระคุณครับ เอ้าใครสนใจก็โทรเลยฮะศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด นะครับรับเทิร์นรถคันเก่าด้วยตอนนี้อยู่ข้างทางเรียกแท็กซี่ก่อนพี่เอ้ย <laughs> เนี่ยชีวิตพรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะสาธุร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคนนะ นะโดยเฉพาะผมนี่แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอเรียกแท็กซี่ไปแล้วฮะสวัสดีครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้มาดูรถได้เลย